10 สถิติโลกที่แปลกที่สุดที่บันทึกในกินเนสบุ๊ค 1. ชายผู้ที่มีลิ้นยาวที่สุดในโลก นิก เทเบอร์วัย 24 ปีจากแคลิฟอร์เนียได้รับการบันทึกไว้ว่ามีลิ้นที่ยาวที่สุดในโลก โดยมีความยาวถึง 10.1 เซนติเมตรวัดจากปลายลิ้นถึงริมฝีปากด้านบน 2. นักสะสมของที่ระลึกที่ใหญ่ที่สุด นิกเบนนี่วัย 47 ปีจากแลงคาเชียร์ได้ชื่อว่าเป็นนักสะสมของที่ระลึกที่ใหญ่ที่สุด โดยเขาสะสมของที่ระลึกของเจมส์บอนด์โดยมีของสะสมอยู่ถึง 12,463 ชิ้น 3. ยิงธนูด้วยเท้าที่ไกลที่สุด แนนซี่ ซิฟเคอร์วัย 26 ปีจากแคลิฟอร์เนียสามารถใช้เท้าของเธอยิงธนูเข้าเป้าที่มีขนาด 5.5 นิ้วด้วยระยะทางไกลถึง 6.09 เมตร 4. ตีกอล์ฟด้วยไม้กอล์ฟที่ยาวที่สุด คาสเทนมอสชายวัย 49 จากเดนมาร์กใช้ไม้กอล์ฟที่มีความยาวถึง 4.37 เมตรในการหวดลูกกอล์ฟไปได้ไกลถึง 165.46 เมตร 5. รถคาราวานที่เล็กที่สุด ยานิกรีดชายวัย 43 ปีได้สร้างรถคาราวานที่มีขนาดเล็กที่สุด โดยมีความยาว 2.39 เมตร สูง 1.53 เมตร และกว้าง 0.79 เมตรเท่านั้น โดยมีน้ำหนักเพียงแค่ 131.1 กิโลกรัม แต่รถของเขามีทั้งเตียงนอนโคมไฟทีวีอ่างล้างจานและห้องครัวด้วย 6. ช้อนอยู่บนหน้าเยอะที่สุด เดลิเบอร์เจบราโนวิกชาวเซอร์เบียสร้างสถิติโลกโดยการนำช้อนขึ้นมาติดไว้บนใบหน้าของเขาได้สูงสุดถึง 31 อันเลยทีเดียว 7. ฝังเข็มในหัวเยอะที่สุด เวเชงชูชาวจีนที่อาศัยในตุรกีได้สร้างสถิติโลกที่น่าสยองนี้ขึ้น โดยนำเข็มทั้งหมดจำนวน 2,188 เล่มฝังเข้าไปในหัวของเขา 8. ทำลูกโป่งแตกด้วยหลัง จูลี อากันเฮชาวเยอรมนีสามารถใช้หลังของเธอบีบลูกโป่งให้แตกได้ 3 ลูกภายใน 12 วินาทีถือเป็นเวลาที่เร็วที่สุดแล้ว 9. ยกโต๊ะด้วยปาก จอร์จิสคริสเซนจากลักเซมเบิร์กสามารถใช้ปากยกโต๊ะที่กว้างถึง 11.80 เมตรและหนัก 12 กิโลกรัมพร้อมกับคนอีกหนึ่งคนที่หนัก 50 กิโลกรัมที่นั่งอยู่บนโต๊ะอีกด้วย 10. ทำลายกระป๋องด้วยแส้ ADAM วินริชชาวสหรัฐสามารถใช้แส้ฟาดทำลายกระป๋องได้ทั้งหมด 23 กระป๋องภายใน 3 นาที ขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Top Rank ช่องจัดอันดับทุกอย่างบนโลกนี้ ติดตามไว้แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องที่คุณ ก็อาจไม่เคยรู้